อยากมาจังเลยเยาวราชเนี่ย ร้านประจำหนูคือก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราไม่นั่งได้ไหมเราเดินกินได้ไหม
ไม่ได้ เผ็ด
กินเยอะนะเราอ่ะเหงื่อออกหัวนะเราอ่ะ
อารมณ์ดีแล้วหายหิว
อันนี้ไม่ใช่หน่อไม้ธรรมดานะจากหลังบ้านเราจากหลังบ้านเรา ตอนนี้พี่พีกินทุเรียนโชว์ค่ะ โอ้ยอยากได้กระดิ่งอ่ะอยากกดหลายๆอันไง
โต๊ะไม่มีที่วางแล้วโต๊ะไม่มีที่วางแล้วจริงๆ
พี่พีก็พูดไปเรื่อย
อะไรปะ
ละเมียดจังเลย
ยังไงอะเลยนะ
เทเลยเออ ไม่ได้กินแล้วเหรอวันเนี้ยไม่ได้กินแล้วเหรอวันเนี้ย หนูเอาเต้าหวยนมสด
เย็นเหรอ
เขาต้องกินร้อนหรือเย็น เย็นอ่ะ